สวัสดีคนโสดชาวราศีสิงห์ทุกคนทุกท่านค่ะคลิปวิดีโอนี้เป็นการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์คนโสดชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนมิถุนายน เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะช่อง channel อาจารย์ปัดดูดวงไพ่ทาโร่ค่ะช่องนี้ทำให้ทุกคนทุกท่านได้รู้สึกเหมือนดูดวงเป็นการส่วนตัวเพราะเราจะนำคำถามยอดฮิตมาตอบให้กับทุกคนทุกท่านด้วยคลิปวิดีโอคนโสดราศีสิงห์นานๆจะมีทีเนาะ <laughs> ต้องดูให้ชาวราศีสิงห์หน่อยเพราะว่านะช่วงนี้นะคะคนโสดราศีสิงห์ดูจะมีพลังงานของความออร่าได้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่านะคะไพ่ใบแรกของชาวราศีสิงห์ใบแรกของคุณได้พลังงานไพ่เป็น The Magician ค่ะ The Magician แปลว่าการทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันการบริหารจัดการการกอบกู้ความรักการที่คุณจะต้องทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วนะคะในโมเมนต์ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูว่านะคะคนโสดชาวราศีสิงห์พลังงานไพ่นะคะห้าใบออกมาบอกอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกันบ้างทำให้คุณได้ไพ่เป็น The Magician นะคะ ใบแรกค่ะของคุณเป็นไพ่ของเจ็ดถ้วย ว้าวเห็นไหมมีตัวเลือกในความสัมพันธ์เยอะจริงๆด้วยนะชาวราศีสิงห์นะนะคะ พลังงานไพ่ของคุณเป็นเจ็ดถ้วยนะคะค่อนข้างมีตัวเลือกในความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวพลังงานไพ่ใบต่อมาค่ะของคุณเป็นไพ่ของสิบถ้วยค่ะคุณมีความคาดหวังในเรื่องของการเขาเรียกว่าอะไรนะแต่งงานมีลูกมีบุตรหรือการไหว้พระพิฆเนศการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรในเรื่องของความรักหรืออยากจะแก้ในเรื่องของวิบากกรรมความรักของตัวเองอ่ะเข้าใจนะชาวราศีสิงห์ แปด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยชาวราศีสิงห์มักอยู่ในพลังงานของคนที่เงินดีงานดีแต่ความรักไม่ค่อยดีและมักนะคะมีในเรื่องของวิบากกรรมความรักด้วยไม่แปลกที่ชาวราศีสิงห์อยากจะไหว้พระขอพรอยากได้ความสำเร็จสมหวังในเรื่องของความรักเห็นไหมได้ไพ่ The Magician มา <laughs> ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะที่ฉันจะต้องนะคะลงตัวในเรื่องวิบากกรรมความรักของตัวเองหรือสมหวังในเรื่องของความรักของตัวเองโดยเฉพาะชาวคนโสดไพ่ของคุณเป็นไพ่ของ Temperance ค่ะ คุณเหมือนคนที่นะเพิ่งตื่นฟื้นไข้นะจากความดราม่าความรักความสัมพันธ์หรือผ่านเรื่องราวเลวร้ายนี้เรื่องราวความรักความสัมพันธ์มาแล้ว Temperance เป็นพลังงานไพ่ของชาวราศีธนูหรือเกิดในเดือนธันวาคมคุณมีพลังงานในลักษณะนะสามใบนี้บอกเลยนะมีคนเข้ามาศึกษาดูใจ และมีพลังงานของการที่เข้ามาในโมเมนต์ Temperance แปลว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือจริงๆด้วยนะเพราะว่าขึ้นคู่ไพ่สิบถ้วยกับ Temperance พอดีนะคะไพ่ของคุณเป็นเก้าเหรียญเก้าเหรียญเป็นพลังงานของผู้หญิงสวยและรวยมากแต่ไม่ค่อยลงตัวในเรื่องของความรักเหมาะกับชาวราศีสิงห์พอดีนะหรือเกี่ยวข้องกับชาวราศีกันหรือเกิดในเดือนกันยายนก็ได้และสามคทาค่ะสามคทาแปลว่าสามคนพิจารณาสามคน <laughs> นะหรือเกี่ยวข้องกับการพิจารณาการ take action การเรียกร้องหรือการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์คนโสดในเดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีสิงห์ เป็นไปได้ว่าชาวราศีสิงห์กับพยายามกอบกู้ความรักของตัวเองให้ประสบความสำเร็จกลับมาอีกครั้งนะคะกับสองนะคะคุณกำลังทำให้ความรักความความรักครั้งใหม่ของคุณนะคะประสบความสำเร็จแน่อย่างเป็นอนาคตนะคะที่มั่นคงอย่างแน่นอนนะตามไพ่สามคาถานี้เนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูค่ะในมุมคนโสดค่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่านะคะมีนะคะลัคนาราศีอะไรบ้างที่ส่งผลต่อชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ในเรื่องราวความรักของคนโสดที่เห็นปัดเห็นในที่นี้เนี่ยเป็นไพ่ของธรรมรันแล้วนะ ธรรมรันเป็นพลังงานไพ่ของสีธนูมันธนูมาจริงๆนะเป็นไพ่ของเก้าเหรียญชาวราศีกันนะคะแล้วก็เป็นไพ่ของชาวราศีกุมและรวมถึงค่ะเป็นพลังงานไพ่ของชาวราศีมีนที่ส่งผลในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของนะคะชาวราศีสิงห์ในช่วงมิถุนายนนี้ได้นะนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราดูต่อค่ะว่าในแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์คนโสดนะคะมิถุนายนนี้นะคะไพ่ของคุณเป็นเวลค่ะเป็นไพ่ของโชคชะตาหรือพรหมลิขิตมาแล้วจริงๆด้วยนะคะไพ่เป็นอัศวินถือถ้วยค่ะการเดินหน้าการ move on การตามหารักแท้ take care ดูแลคุณกำลังต้องการปฏิสัมพันธ์หรือพัฒนาความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งจริงๆด้วยคุณต้องการให้ใครสักคนหนึ่งกลับมาในความสัมพันธ์คนคนนั้นนะคะอาจจะอยู่ในพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายหรือเป็นคนที่มีนิสัยเจ้าอารมณ์เด็ดขาดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือเด็ดเป็นคนที่มีนิสัยชัดเจนตรงไปตรงมาแบบนี้ได้นะนะคะและพลังงานไพ่ของคุณค่ะเป็นพลังงานไพ่ของชาวราศีมังกรชาวราศีพฤษภที่ส่งผลในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์คนโสดนะคะในเดือนมิถุนายนนี้นะคะบอกเลยว่าโมเมนต์แรกคุณต้องการกอบกู้ความรักครั้งเก่ากลับมาให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือดีขึ้นกว่าเดิมกับสองคุณมีใครเข้ามาหลายคนในความสัมพันธ์และสามารถพัฒนาความสัมพันธ์เป็นตัวจริงได้และคุณต้องการพัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนี้แบบชัดเจนด้วย เป็นความชัดเจนแบบช้าๆได้พาเล่มงามนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนสำหรับใครที่มาแอบส่องแอบดูชาวราศีสิงห์นะทีนี้เรามาดูมุมแรกก่อนดูมุมกอบกู้ความรักความสัมพันธ์คุณต้องการให้คนเก่าคนเก่ากลับมาในความสัมพันธ์และกอบกู้ความรักในลักษณะของวิบากกรรมความรักของคุณดูสิว่านะคะไพ่ของคุณจะเป็นอย่างไรขอไพ่ของคนรักคนรู้ใจความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างอ่ะจะไปกอบกู้ความรักไม่ใช่หรอต้องดูก่อนนะนะนอกจากพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยให้แฟนเก่ากลับมาแฟนเก่าติดต่อมาหรือช่วยให้เรารักเขากับคนเก่าเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วเราต้องไปดูก่อนเนาะว่าคนเก่าเขามีความคิดความรู้สึกนะคะส่งผลต่อเรายังไงบ้างนะคะไพ่ของเขาเป็นเจ็ดเหรียญค่ะ เจ็ดเหรียญเป็นพลังงานของอิสรภาพความหวังรอคอยนะคะเป็นพลังงานไพ่ของนะคะ โอกาส ว้าว ชาวราศีสิงห์ คุณได้ไพ่ของคำว่าโอกาสด้วย เพราะฉะนั้นอะไรใดๆก็ตามที่คุณกำลังพยายามไปกอบกู้กับคนเก่าของคุณในที่นี้ การที่เขาจะให้โอกาสคุณในความสัมพันธ์เนี่ย มีสิทธิ์ที่จะให้ไหม ให้นะ แต่เขาเป็นเดทอะอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีพิจิกได้นะ ชาวราศีสิงห์ที่ไปดีลคนโสดเนาะ เป็นในมุมคนโสดเนาะนะคะดีลนี้ของคุณค่ะ คนรักคนรู้ใจของคุณเนี่ยเป็นเรื่องของเป็นไพ่เดท เดทแปลว่าเครียดคิดมากรอคอยรอเวลา เขาให้โอกาสคุณนะ แต่เป็นแล้วเขาก็มีความหวังว่าในการให้โอกาสนี้จะประสบความสำเร็จด้วย แต่เขาก็ใช้เวลาในการพิสูจน์รักแท้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการที่คุณจะกลับไปกอบกู้คนเก่าถามปัดว่ามันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไหม ตามไพ่ในวันนี้เนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้ที่เขาจะให้โอกาสคุณพร้อมกับเป็นการให้โอกาสแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ไหมนะไพ่เป็นสามเหรียญค่ะนะคะมีสิทธิ์เป็นไปได้ไพ่ของเขาค่อนข้างเป็นไพ่ที่ดี เพราะว่าคุณกับเขาอาจจะมีสิทธิ์ในเรื่องของการปรึกษาพูดคุย หรือการพูดคุยในเรื่องโอกาสที่จะให้ในตรงนี้ แล้วในสิ่งที่เขาให้เนี่ยเขาก็ให้โอกาสคุณจริงๆในการที่เราจะเริ่มต้นกัน แต่ในที่นี้นะคะเขาต้องการได้รับมากกว่าที่จะเป็นผู้ให้ เขาเหมือนให้คุณ take action ในการกลับไปกอบกู้แล้วก็ดูใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ด้วยว่าคุณจะนะคะกลับไปแบบจริงจังชัดเจนไหม เพราะฉะนั้นในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์คนโสดในโมเมนต์ของการกลับไปกอบกู้ความรักความสัมพันธ์ปัดบอกแล้วนะว่ามันมีความเป็นไปได้ที่คุณจะกลับไปกอบกู้ความรักความสัมพันธ์แล้วประสบความสำเร็จแม้ว่าจะเป็นความช้าๆแต่ได้พร้าเล่มงามก็ตาม คุณมีโอกาสที่จะได้พูดได้คุยกับเขาแล้วเขามีสิทธิ์ที่จะให้โอกาสคุณแต่ทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องของเวลาคือคำตอบเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ที่อยากกลับไปกอบกู้แฟนเก่าอันจะเกี่ยวข้องกับราศีที่ปัดพูดถึงนี้นะคะขอให้คุณทำมันอย่างเต็มที่แล้วกันเพราะว่าไพ่ของคุณเนี่ยแฟนคุณก็ให้โอกาสนะคะแล้วดูไพ่บทสรุปซิว่าในการกอบกู้คนรักเก่าเนี่ยไพ่ของคุณให้อะไรขึ้นมาในความสัมพันธ์ Chariot ค่ะ Chariot เกี่ยวข้องกับชาวราศีกรกฎก็ได้ Chariot เป็นพลังงานของนะคะวิบากกรรมนะคะเป็นไพ่ของหกเหรียญค่ะออกขอโทษค่ะหกถ้วยค่ะตัดไม่ได้ขายไม่ขาดความดูแลใส่ใจความห่วงใยการพัฒนาความสัมพันธ์เห็นไหมเกี่ยวข้องกับชาวราศีสิงห์พอดีนะคะพลังงานไพ่เป็นสองคทาเห็นไหมอยู่ในโอกาสของการพิจารณาและไพ่เป็นเก้าถ้วยค่ะนะคะจงอยู่บนความสุขนะทำบุญไหว้พระขอพรไพ่คำแนะนำของคุณยังเป็นไพ่แบบนั้นอยู่เลยการพิจารณาของคุณในที่นี้นะมันต้องอยู่บนความสุขนะนะบุญวาสนาไหว้พระขอพรมีแนวโน้มที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์มีแนวโน้มที่นะคะความมีเยื่อใยตัดไม่ได้ขายไม่ขาดหรือมีแต้มบุญเก่าในอดีตชาติส่งผลที่ นะคะให้คุณเจอในเรื่องของวิบากกรรมและในตอนนี้เวลานี้มันเป็นโอกาสที่จะเข้ามาเป็นบททดสอบระหว่างคุณกับเขา เพราะฉะนั้นแม้ว่าจะช้าๆได้พร้าเล่มงาม หรืออาจจะใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวเองสักหน่อย แต่ชาวราศีสิงห์คนโสดนะคะในโมเมนต์อยากจะไปกอบกู้นะคะรักครั้งเก่าก็ขอให้ทำให้เต็มที่นะเพราะ Chariot มักจะแปลว่าสู้แล้วประสบความสำเร็จนะจ๊ะอืมทีนี้เรามาดูค่ะในโมเมนต์นะคะอีกมุมหนึ่งของชาวราศีสิงห์คนโสดที่ปัดบอกไปเมื่อกี้นี้นะคะว่านะคะน่าจะมีใครหลายๆคนนะคะเข้ามาปฏิสัมพันธ์กับคุณได้นะคะเข้ามาปฏิสัมพันธ์กับคุณได้ดูซิว่าในตรงนี้เนี่ยนะคะคนที่คุณต้องการเข้าปะคนที่คุณต้องการพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาเนี่ยนะคะเขามีความคิดความรู้สึกกับคุณยังไงพลังงานไพ่ค่ะเป็นไพ่ของหนึ่งเหรียญเขาค่อนข้างเข้ามาแบบตรรกะและเหตุผลนะอันนี้ต้องบอกก่อน และดูค่อนข้างจะเพราะว่า take action พอสมควรเพราะ Queen ถือถ้วยแปลว่าต้องการให้คุณและเขาอยู่ในความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นพวกกลุ่มชาวราศีกันย์ชาวธาตุดินนะคะที่เข้ามานะคะชาวราศีพฤษภหรือความเป็นต่างวัยต่างชาติต่างศาสนาศาสนาได้แล้วก็เป็น The Moon ค่ะชาวราศีมีน ปันมองว่าคนที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์กับชาวราศีสิงห์นะคะมีคนที่เข้ามาในตอนนี้ให้คุณพิจารณาอยู่หลายคนนะชาวราศีสิงห์นะนะคะแล้วอย่างที่ปัดบอกไปอาจจะเป็นต่างวัยต่างชาติต่างศาสนาได้เขาต้องการให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์นะคะแต่ในที่นี้ปัดก็เห็นว่ามันมีไพ่ของ The Moon คุณเป็นตัวเลือกของเขาและมีความเป็นไปได้ที่เขาจะเป็นตัวเลือกของคุณด้วยเช่นเดียวกัน และคุณเองกำลังอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาแบบช้าๆได้พาเล่มงามอยู่บนความชัดเจนเขาก็ต้องการที่จะคบคุณเหมือนกันนะแต่เขาต้องการคบคุณอยู่บนความไม่ชัดเจนแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงนะคะชาวคนโสดราศีสิงห์ต้องไปดูก่อนนะว่าเขาเปิดเผยกับเรามากน้อยแค่ไหนหรือเป็นตัวเราเองที่ไม่ค่อยอยากจะเปิดเผยก็ได้เนาะนะคะถ้าเขาอยากเปิดเผยชัดเจนแปลว่าเขาทางเราค่ะไพ่ควีนถือดาบทำงานเรียบร้อยแล้วเขาชัดเจนกับเราทีนี้ไปต่อค่ะแม้ว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์อย่างช้าๆก็สามารถไปต่อได้แต่ถ้าเขาพัฒนาความสัมพันธ์กับเราอยู่บนความไม่ชัดเจนแต่บอกแต่ปัดก็บอกไว้แล้วนะว่าเขามีพลังงานของความดีต่อใจของเรามากพอสมควร ทีนี้คำแนะนำในโมเมนต์ความรักตรงนี้เนี่ยมันต้องถามแน่นอนอยู่แล้วว่าอาจารย์แล้วเขาไม่ชัดเจนแล้วมันจะไปต่อไหมนะคะปัดบอกเลยว่าไพ่มันค่อนข้างพูดในโมเมนต์ของความไปต่อพอสมควรนะเพราะว่ามีคิงถือกระทามีควีนถือกระทามีไพ่เด็กถือถ้วยนะคะมีไพ่ของ World ค่ะนะคะและนะคะไพ่ใบสุดท้ายค่ะเป็นไพ่ของนะคะ The Fool ค่ะ เริ่มต้นการพัฒนาความสัมพันธ์กัน แต่ยังไม่ค่อยเหนียวแน่นมาก แต่ถามว่ามันสนับสนุนให้คุณไปต่อในความสัมพันธ์นี้ไหม เขาเรียกว่าศึกษาดูใจกันนะนะ อืม ไปต่อจ้า เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีสิงห์คนโสดนะ อันดับแรกข้อแรกก่อนเลย คุณมีคนเข้ามาปฏิสัมพันธ์ และสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้แน่นอน ในแต่ในทางนี้ทั้งนั้นเขาอาจจะรู้สึกอยากพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณแบบ ไม่ชัดเจนหรือยังไม่ค่อยเหนียวแน่นมาก หรือช้าๆได้พาเล่มงาม เพราะฉะนั้นให้คุณมองความจริงประกอบด้วยนะคะ ถ้าคุณยังโอเคในสักสักช่วงนะคะ เขาเรียกว่า หนึ่งถึงสาม เดือนเป็นช่วงของการศึกษาดูใจ มันไม่ค่อยเหนียวแน่น เราแฮปปี้เรารับได้ไปต่อนะ ไม่ต้องเร่งรีบมาก แต่นะคะ แต่นะคะในที่นี้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่านะคะ เขามาในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน และอยู่ในพลังงานของความที่ตัวเขาไม่ได้ปลอดโปร่งโล่งสบาย ดูเหมือนมาคบเราเป็นรักซ้อน ใน energy นี้ไม่รวมอยู่ใน ไม่รวมอยู่ในตรงนี้นะ เพราะว่าคนโสดนะคะ คนโสดในคลิปวิดีโอนี้คือคนที่เข้ามาแบบเขาเองก็โสด หรือเขาจะมีตัวเลือก แต่เขายังไม่ได้ปักหมุดกับใครนะคะ แล้วก็เข้ามาปฏิสัมพันธ์กับตัวคุณ แล้วก็มาคบคุณอยู่บนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แต่ค่อนข้างให้ความจริงใจกับคุณในระดับที่ดี และให้คะแนนของคุณในระดับที่ดี แล้วก็มีแนวโน้มในการพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณด้วย แม้ว่าช้าๆได้พาได้งามก็ตาม อันนี้เข้าใจตรงกับปัดเนาะ และสองค่ะนะคะโมเมนต์นะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ อาจจะมีแฟนเก่าอยากจะกลับมากอบกู้ความรัก หรือตัวคุณเองที่จะไปกอบกู้ความรักความสัมพันธ์กับคนเก่าๆ มันมีโอกาสที่จะได้รับโอกาส ได้รับการพูดคุย และใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขา เพราะฉะนั้นปันบอกแล้วว่าจงทำให้เต็มที่ มันมีเรื่องของนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต้มบุญเข้ามามีผลระหว่างคุณกับคนรักเก่าที่ตัดไม่ได้ขายไม่ขาดเป็นวิบากกรรมความรักกันมา เพราะฉะนั้นในตรงนี้เรียกว่าเราจะต้องนะคะไปต่อในความสัมพันธ์ที่นะคะอยู่บนศีลธรรมอันดี แล้วก็ ค่อยๆสร้างแต้มบุญร่วมกันไป แล้วก็ประคับประคองความรักนะคะให้เริ่มต้นใหม่เป็นอะไรใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมได้นะคะ การคบหาดูใจกันค่ะนะปัดดูดวงตามวันเดือนปีเกิดประกอบไพ่ทาโร่นะคะ วันเดือนปีเกิดเนี่ยจะบอกว่าว่าคุณเป็นเนื้อคู่กันหรือไม่เป็นเนื้อคู่กันแบบไหน สามารถนำไปใช้ในเรื่องของการ ทำความเข้าใจในพื้นดวงความรักของตัวเราที่เข้าคู่กับเขาเนี่ยมันเป็นแบบนี้ และเราจะได้นะตัดสินใจว่าจะเดินต่อหรือพอทีได้ง่ายที่สุดนะคะ กับสองค่ะนะคะ เข้าใจในพื้นดวงปัจจุบันนะ เข้าใจในดวงเขา เข้าใจในดวงเรา เราจะได้ประคับประคองความรักความสัมพันธ์กันได้ถูกต้อง และเห็นซึ่งความสุ่มเสี่ยง ถ้าเกิดมีเกณฑ์ของการสุ่มเสี่ยงในเรื่องของการเลิกลา แล้วเราไม่ได้เป็นเนื้อคู่กันด้วย ในตรงนี้มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเลิกลากันตามดวงในลักษณะของการกอบกู้ มันก็ต้องดูแลว่ามันกอบกู้อยู่บนความเป็นเนื้อคู่ หรือเป็นคู่กันแบบไหน และโอกาสในการกอบกู้สำเร็จมันมีไหม อันนี้มันจะตอบได้ทั้งวันเดือนปีเกิดกับไพ่ประกอบกันนะคะ ในการอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ในพื้นดวงของแต่ละคนแต่ละท่าน ถ้าเราเข้าใจในดวงเราเนี่ย เราสามารถที่จะนะคะ แก้ไขกับมันได้ถูกต้องนะคะ เช่นบางคนเนี่ยดวงเนี่ยหนึ่งเกิดมาไม่สมหวังเรื่องของความความรัก ไม่มีคู่หรือลงตัวยากหรือคู่มาช้าอาจสามสิบ up สามสิบห้า up เป็นคนเจอเจ็ดปีอาถรรพ์ไปไปกับกับรักรักเลิกเลิกเป็นรักซ้อนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไม่ประสบความสำเร็จ อันเนี้ยมันดูได้ในวันเดือนปีเกิดและสามารถตอบได้ บางคนขึ้นครบบางคนขึ้นไม่ครบอันนี้แล้วแต่นะนะคะสามารถบอกได้ด้วยเช่นเดียวกัน และรวมถึงถ้าเราเข้าใจว่าเราเป็นคนที่มีวิบากกรรมความรักเนี่ยเราจะได้วางแผนในเรื่องของความรักและชีวิตว่าเราจะเลือกคบใครที่มัน save ความเสี่ยงของตัวเองได้มากที่สุดได้ด้วยนะคะการดูดวงในวันนี้เป็น general reading นะคะ อย่ายึดมั่นถือมั่นเป็นของตนเองจนกว่าเราจะได้ดูดวงด้วยกันเป็นการส่วนตัว ใครสนใจก็ add ไลน์ pathora เก้าสิบเก้า เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์คนโสดที่มาดูดวงในวันนี้ต้องตั้งคำถามแน่นอนอาจารย์คะ มีคนเข้ามาให้หนูเลือกจริงค่ะ เขาเป็น moment จริงๆอย่างนี้เลยค่ะอาจารย์ ดูจริงจังกับหนูนะ แต่ก็ดูจะมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นเขารู้สึกกับเรายังไง เขาเป็นเนื้อคู่ไหม สามารถพัฒนาความสัมพันธ์กันได้หรือเปล่า ถ้าหนูจะเคลียร์ความชัดเจนกับเขาตอนนี้เวลานี้เขาจะคิดเขาจะรู้สึกยังไง แนวโน้มเขาจะไปในทิศทางเดียวกับเราหรือไม่ หรือมันจะเป็นประเด็นมันจะเป็นปัญหา หรือในที่นี้ค่ะ คุณกำลังอยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่มีแฟนเก่ากลับมา หรือกำลังอยากกลับไปกอบกู้กับแฟนเก่ามันจะสามารถทำอย่างไรได้บ้างให้เราประสบความสำเร็จ ถ้าเราเข้าใจในดวงของกันและกันมากยิ่งขึ้น มันจะช่วยให้เราทำให้เราตัดสินใจในความรักความสัมพันธ์นี้ได้ง่ายขึ้นด้วยหรือไม่ ใครสนใจก็นะคะ add ไลน์ดูดวงกับปัดนะคะนะคะ pathora เก้าสิบเก้า นะคะ ปัดจะมีนะคะ อยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะจ๊ะ เป็นกำลังใจนะคะ ให้ชาวคนโสดราศีสิงห์ในเดือนมิถุนายนนี้ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ